สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศ พระชวนชิมกับหลวงพระอาจารย์อ้วนเจ้าวาดวัดทองนพคุณอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี พระอาจารย์ครับพระอาจารย์ชื่อจริงๆในวงการในที่พระเรียกกันชื่ออะไรครับ
เจริญพรอาตมาภาพพระครูโกศลวัชรธรรมเจ้าอาวาสวัดทองนพคุณ
ครับ
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ได้ต้อนรับคณะญาติโยมแล้วก็ มาเที่ยวชมตลาดริมน้ำวัดทองนพคุณ
ครับ ตอนนี้เนี่ยพระจะมาชวนชิมจริงๆเพราะอะไรครับอาหารพวกนี้กับข้าวพวกนี้เป็นฝีมือชาวบ้าน
ฝีมือชาวบ้าน
เป็นของวัดเป็นโรงอาหารของวัดเป็นร้านค้าของวัด
เป็นร้านค้าของวัด
ครับอ่ะมาเมืองเพชรต้องเจอไอ้นี่ก่อนถ้าคนไทยที่คุ้นกัน
คือนี่ข้าวหมาก
ข้าวหมาก
ข้าวหมาก
ข้าวหมากเมืองเพชร
ข้าวหมากเมืองเพชร รสชาติกลมกล่อม
กลิ่นไม่ฉุน
กลิ่นไม่ฉุน
กลิ่นไม่ฉุนอันนี้เท่าไหร่ครับอาจารย์
อันนี้20 บาท
สามกระปุก20 บาท กินได้วันที่เท่าไหร่ครับอาจารย์
อันนี้นี่เขาทำมาก่อนล่วงหน้าวันนี้เป็นวันที่เริ่มรับประทานได้แล้ว
ถ้าแช่ตู้เย็นไว้เก็บได้เป็นเดือน
เก็บได้เป็นเดือน
ครับถ้าแช่ตู้เย็นเก็บไว้เป็นเดือนอันนี้3กระปุก
20 บาท
ถูกมากอ่ะอ้ามรีโมท
อันนี้ก็ดีจันหากะห้องก็ ป้อยก็ดีบาจงนะ งวนนอกก็ดีงูเชี่ยเกิดอ่ะจับคนเนี่ยอย่ามาก้าวเกิดเชี่ยเราในนี้จอดกันหมอตาแช่กับตัวเย็นแช่ก็ดีเชี่ย
ตู้เย็นรีโมทครับผม
ตัวเย็นก็ดี ตัวเย็น
คือต้องทับศัพท์นะครับครับไม่มีโอเคอันนี้เป็นเสร็จแล้วยอดฮิตอีกอย่างหนึ่งพระอาจารย์อันนี้อะไร
อันนี้ไอติมกะทิน้ำตาลสด เป็นสูตรของวัดทองนพคุณเลย ไม่มีที่ไหน
ไอติมกะทิ
น้ำตาลสด
ใช้น้ำตาลสด
น้ำตาลสดแท้ๆเป็นส่วนผสม
เป็นส่วนผสม
ครับ แล้วมีกะทิมีกลิ่นหอมของน้ำตาลสด
อันนี้กระปุกละ
10 บาท
10 บาท
อันนี้ปลุ้นแล้วก็ไตตา น้ำตาบ่ไตตา
ไตตา
ไตตา ไอ้เดี๋ยวก็ มัวจอกนะเนี่ยมัวจอกสบายแดดสดน่ะก็ดีดูจะน้องมัวบุกความสามความนอกอ่ะอันนี้ก็เพยแต่เก๊ๆแพ้ก็ เนี่ยชอบแต่ นั่งลุงเก๊ๆปะตรงนั้น
เนี่ยเพซะเอิญ
แพ้สะจอก
เพซะเอิญโคลนเอิญ
โลนเก๊ๆ
ตะ
แต่เก๊ๆ
ซ่อนลูกเพหอด
โลยจะนอกก็ดีลงตัวแพ้ในใจหอนะเนี่ยคุณกวานจากก็ดีปานโลนก็บอก
ครับ โอเคอันนี้พระอาจารย์ เดี๋ยวอันนู้นนะครับอันเดียวกัน
อันเดียวกัน
อันนี้คืออะไร
ถ้าภาษาชาวบ้านเมืองเพชรเขาเรียกว่าตะโนดทอด แต่ถ้าของกรุงเทพมาต้องบอกว่าลูกตาลทอด
ตะโนดทอด
ตะโนดทอด
เป็นอาหารเมืองเพชรของหวาน
ของหวานเมืองเพชร
วิธีการทำ
ลูกตาลเขาต้องมาเชื่อมก่อนเชื่อมด้วยน้ำตาลให้มันหวานเสร็จแล้วก็ไปชุบแป้งแล้วก็มาทอด
คือลูกตาลชุบแป้งทอด
ใช่ชุบตาลชุบแป้งทอด
แต่มีที่ย่านนี้เป็นอาหารหลัก
ของเพชรบุรี
เป็นของเพชรบุรี
เพชรบุรี
ลูกตาลชุบแป้งทอด ขายลูกเท่าไหร่พระอาจารย์
อันนี้ที่หนึ่งบางที่ก็4 บาทบางที่ก็5 บาทแต่ที่วัดทองนพคุณตลาดน้ำเรา4 บาท
ชิ้นลูก
ชิ้นหนึ่ง กับ4 บาท
4 บาท อันนี้ รีโมทผมว่า
อันนี้ก็ดีสดตา
ซอตา ซอตาเชื่อมรีโมทนะผม
ก็ดี เนี่ยโลนก็ได้โก้บ่
ไดกอ
ป้าแต่ก็ได้โกตัวนี้ก็แปลงข้าว ปลอยจะนะก็หนาวเหรอหนาวตัวนี้ก็ได้โกก็
พระอาจารย์ใช้แป้งอะไร
ส่วนมากจะเป็นแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียว
ยังก็ตัวนี้ดีต่อหาควายบอกจะนอกนะเนี่ยโลนก็
แล้วแต่เขาจะผสมกันไป
อ๋อ
สดตา
เอาใช้แป้งข้าวเหนียวเจ้ากับข้าวเหนียวรีโมททำหมู
ห่าวก็ปลอย
ข้าวกับอะไร
ปลอยนะไอ้ยาแป้งก็ดีมีปลาเสาตัวนี้ต่อควายมัน
นี่เป็นขนมพื้นเมืองของนี่พระอาจารย์อันนั้นทำเองด้วยเหรอ
สตา
อันนู้นป่ะ
อันนู้น
อันนี้
ขนมบ้าบิน
ขนมบ้าบิน
อันนี้ควายก็รับปีนานะเนี่ยก็รับปีนา
บ้าบิน
สิควายก็รับปีนา
โมนนมครับ
น้องควายก็รับปีนาสบายเลย
ขายยังไงครับพระอาจารย์
เขาจะขายเป็นกล่องละ20 บาท
กล่องละ20 บาทมีกี่ชิ้น
บาเจ้า
กล่องน่าจะมีประมาณ10 ชิ้นนะ
ครับผมอันนี้
แล้วก็มีขนมหม้อแกง
ขนมหม้อแกง หม้อแกงเมืองเพชรพัฒนาเป็นอย่างนี้แล้ว
ใช่ถาดเล็กพอดีรับประทาน
อันนี้เท่าไหร่พระอาจารย์
อันนี้20 บาท
20 บาท
20 บาท
ถาดเล็กพร้อมรับประทาน20 บาทรสชาติดีตรงไหนครับพระอาจารย์
หวานมันหอม แล้วก็ทำใหม่สดๆทุกวัน
ทุกวัน ไม่ใช่ขนมโรงงานนะครับ จริงๆเพชรบุรีมีโรงงานผลิตขนม
มี
<laughs> เป็นความไม่ลับนะครับ คือขนมที่ขายตามร้านของฝากเพชรบุรี มาจากโรงงานเดียวกันไม่มีเอกลักษณ์
ส่วนมากจะเป็นโรงงานเดียวกัน
เป็นโรงงานเดียวกันเขาไปทำแพ็กเกจ ก็ ตอนเช้ากับตอนบ่ายรสชาติไม่เหมือนกันนะครับ <laughs> ไม่มีเป็นแบบนี้เอาไปเนาะ
เนี่ยควายยังก็ฮาลาวาโตเนี่ยฮาเปียงโตฮาลาวาโตไอ้เนี่ยก็รีบโลนก็ฮามายจาน แต่ฮามาย
ทำจากข้าวเหนียวทำจากไข่อะไร
ไข่
เป็นไข่แดงของไข่เป็ด
ไม่เสียไม่เต
ส่วนมากเป็นไข่เป็ด
ไข่เป็ดฮามายเตเนี่ยโลนก็ฮามายเตฮามายจานเตียงนะ
ทำไมเต ทำไม
เนี่ยฮามายเตก็แปลงนาวค่ะตัวนี้ต่อควาย
ถ้าเป็น
ทำไมใน
ถ้าเป็นบางทีถ้าไข่เป็ดไม่มีก็ใช้ไข่ไก่ก็ได้แต่เป็น
หมอนตัวจะดีโลนเตียงก็ฮา
แต่ไม่อร่อยเท่า
ไข่แดง
ลาวาโตฮาเปียโตนะ
นะครับ
ทำไมเตจะรอความทำไมใจ
ฮามายเตก็ฮามายใจ
ทำไมใจโกรนอยู่ทำไมใจ
ฮามายเตโต
ทำไมใจอยู่จะโกรนไฟ
เดโลฮามายเตปลา
โกรนไม่เต
นะได้เนี่ยก็ฮามายเต
คือขนมส่วนใหญ่จะทำจากไข่กะไข่เป็ด
ไข่เป็ด
ขนมหวานนะครับส่วนใหญ่จะทำจากไข่เป็ด พระอาจารย์อันนี้ของวัดอีกเหรอ
อันนี้เขาเก็บปากหม้อ
เป็นของวัดทำ
เป็นร้านค้าในตลาด
ร้านค้าในตลาดร้านค้าในตลาดนะครับแม่ที่แม่ค้ามาขายหมดยังของวัด
ริมน้ำนะครับ มีของวัดก็มีไอติมมีข้าวหมาก
เข้ามา
แล้วก็อันนี้ก็ร้าน
ไอ้นี่
คนที่ว่ามาช่วยที่วัด
ครับ
ครับ
ร้านค้าของวัดมีอะไรบ้างครับอาจารย์
เลยพายช่วย
ร้านค้าของวัดก็จะมีส้มตำอีก
มีส้มตำมีก๋วยเตี๋ยว
มีส้มตำมีไส้กรอกมีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวแกง
มีก๋วยเตี๋ยวเรือยาว
ก๋วยเตี๋ยวเรือยาว
ทำไมเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือยาวครับ
ที่ว่าใช้ก๋วยเตี๋ยวเรือยาวคือเรามีประวัติความเป็นมาของเรือแข่งของวัด
นี่เหรอ
เป็นเรือยาวที่ใช้ตั้งอยู่ที่ร้านค้าสวัสดิการเนี่ย
ครับ
เรืออายุน่าจะไม่ต่ำกว่า80 ปี
เรือยาวของวัด
เรือยาวชื่อเรือยาวเข็มทองได้สมัยก่อนได้แชมป์เจ้าแม่เข็มทอง
ได้แชมป์ไหม เจ้าแม่เข็มทอง แต่หมายก่อนได้แชมป์เหรอ
ได้แชมป์หรือว่าคนสมัยนี้เขาเรียกว่าแม่ย่าเข็มทองเพราะมีอายุเก่าแก่เรียกว่าแม่ย่าเข็มทอง
ครับ ลงน้ำครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ลงน้ำสุดท้ายเมื่อปีประมาณพ.ศ. 50 ต้นๆแล้วก็ไม่ได้ลงอีกเลย
ครับผมอันนี้เราล่องเรือบ้านใครเนี่ยบ้านแม่เบี้ยถึงยัง
ยังไม่ถึงอยู่ปลายทาง
อันนี้เป็น บ้านเรือนไทยของ
อะไรชาวบ้าน
ชาวบ้านนะครับ อันนี้ฐานะไม่ธรรมดา บ้านลักษณะนี้ธรรมดา
หอยกระเรงกระดอกตะกกเสีย หอยกระเรง
ห้อยโมรู้ตอบเนาะ
หอยมอนตอบตอบหอยมอนเข็ดทะเลเตอร์ก็เข็ดลักลาเด้อ
นี่บ้านหลังนี้น่าจะ100 กว่าปีนะครับ
ได้ เพราะลูกของบ้านหลังนี้อายุก็70-80แล้ว
โอ
ลูกบ้าน
้
ลูก
หลังนี้
ภายในมากกว่ากัน100 ปี
ครับ
อายุเป็นบ้านเป็น100 ปี
อันนี้ไม่มีคนอยู่เลย
อาจารย์ เราจะนั่งเรือไปไหนถึงไหนเนี่ย
อันนี้ไม่มี เดี๋ยวไปตรงปลายทางที่ ท่านรองผู้ว่า กับทางวัดทองนพคุณได้ทำโครงการเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเขาเรียกเป็นแลนด์มาร์คปลายทาง
ลานมาร์คปลายทาง
ซึ่งกำลัง
ให้ชุมชนแถวนี้อยู่ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
เพื่อสร้างเพื่อชุมชนตรงนี้
ครับ
ตรงนู้น
เขาเรียกว่า สร้างรายได้ให้เกิดขึ้นในชุมชน
คือเชื่อมต่อกัน ครับ ไหนบ้านแม่เบี้ยถึงเนี่ย
ยังไม่ถึงต้องเลยสะพานนิดนึง
เราไม่เลยสะพานใช่ไหม
เราเลยสะพานไป
เดี๋ยวเราจะดูบ้านที่ถ่ายละครภาพยนตร์เรื่องแม่เบี้ย ครับ ก็จะทำอย่างนี้แล้วทาง มีคนเขาบอกว่าเป็นเรื่องของไม่ใช่เรื่องของพระ มุมมองของอาจารย์ว่าไงครับ
เรื่องการสร้างแผนการท่องเที่ยวนี้มันอยู่ในเรื่องหนึ่งของ
เมื่อกี้เนี่ย อย่างนี้เอาไหม
พระสงฆ์เรียกจะเป็นการพัฒนาชุมชน
มันเป็นหน้าที่ของพระนะครับไม่ใช่
นะเพราะพระเป็นหน้าที่ของพระที่จะต้อง
เพื่อหนุนสังคม
พัฒนาสังคมใช่เพราะพระจะอยู่ได้ด้วยชาวบ้าน
ครับ
ถ้าชาวบ้านอยู่ดีมีสุขพระก็อยู่ได้ เรียกว่าพึ่งกัน
ครับ
พึ่งกันพึ่งพาอาศัยกัน
คือพระไม่ใช่แค่นั่งสมาธิสวดมนต์
ใช่ใช่
ทำสมาธิพระต้องเป็นศูนย์รวมของชุมชน
ส่วนรวมใช่ เพราะว่าถ้าพูดถึงสมัยก่อน พระก็เป็นที่พึ่ง แม้กระทั่งจะทำพิธีประกอบพิธีอะไรต่างๆพระก็มีส่วนร่วมในการประกอบพิธีเหมือนว่าเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับญาติโยม
ตั้งแต่เกิดจนตาย
เจอจนตายใช่
ถ้าเกิดก็คือมาตั้งชื่อ
ตั้งชื่อ
โกนผมไฟ
โกนผมไฟ
พอโตหน่อยแต่ก่อนนู้นก็เรียนโรงเรียนวัด
โรงเรียนวัดใช่
พอหลังจากโรงเรียนวัดก็บวชอีก
บวชแต่งงานดูฤกษ์แต่งงานทำบุญบ้าน
บวชแต่งงาน ครับ
มาจนวาระสุดท้าย
ตาย
ตาย
ก็เข้า
ก็พระ
พระอีก
พระ
พระมีส่วนเกี่ยวข้องกับชุมชน ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ
นี่รุ่นเปิดประทุนเหมือนกันนะเนี่ยแต่ไม่ได้ใช้รีโมทเปิดประทุน
มีเปิดประทุนได้เปิดประทุนได้คือมีเรือเที่ยวอย่างนี้กี่วันครับพระอาจารย์
จะเป็นส่วนมากจะเป็นเสาร์อาทิตย์ที่มีนักท่องเที่ยวมา ได้อย่างเนี่ยเดี๋ยวเสร็จจากคิวเราแล้วเดี๋ยวจะมี
อีกคิวหนึ่ง
ขสมก ส่วนมากจะเป็นวันอาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์เขาก็จะมาเที่ยวกัน
มีทัวร์ขสมกไปขึ้นที่วัดพระศรีนะครับบางเขน
ขสมก ครับ
ก็ประมาณไม่เกินพันนะครับเที่ยว9 วัด
เนี่ยวะนี่สวยมากเลย
บ้านใคร
อันนี้บ้านที่มีเรือยาวมีดนตรีไทย
บ้านนี้บ้านสอนเรือยาวนะครับ
ครับครับ
เฮ้ย
บ้าน
คนสวยเมืองเพชร
คนสวยเมืองเพชรชมรมเรือยาว
คนไหนคนไหนสวยไหม
ทาง
บ้านนี้สวยไหมคนสวยไหมพระอาจารย์
นายกมีแกจะผันน้ำมาลง
ที่เขาตีปีพาทย์อยู่กับพระเทพ
ถ้าจะเข้าท่วมบางบ่อ
ไม่คนนี้บ้านนี้สวยไหม
นะครับครับ
คนสวยเมืองเพชรอยู่นี่นะครับ
ครับ
บ้านหลังนี้เลย
มาเจอคลองเวียนคอย
บ้าน
มาทางเส้นหลัก
พระอาจารย์แม่น้ำนี้ไปทะลุไหน
นี่ไปออกบ้านแหลมบางตะบูนได้
บ้านแหลม
อ่าวไทย
เพราะสมัยก่อนเขาใช้เส้นทางเนี้ยเป็นทางเดินเรือไป ส่งสินค้าไปค้าขาย
ที่กรุงเทพนะครับ
ที่กรุงเทพ
ไปเส้นนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะเหมาเรือลำนี้เข้ากรุงเทพ
ใช่
ถ้าเป็นเมื่อก่อนมีลงสีข้าวนะก็ส่งข้าว
ไม่ต้องขับรถหลวงพ่อบอกว่าเปิดประทุนได้เลย
อันนี้รีโมนโปกหมู
ไปมองก็เลยเดี๋ยวเนี่ยแพ
ยังอ่ะ เรียกว่าแพรีมองอ่ะแพรีมองคำบุ
แพที่พวกเจียมปำนอแล้ว
แพมอนไม่ค่อยมี
อ๋อ
ไม่ค่อยใช้มอนไม่ค่อยใช้แพ
อ๋อ
แพ
นี่ บ้านเรือนไทยนี่ครับอายุเป็นร้อยนะครับ
บ้านเรือนไทย เป็นร้อยแล้วนี่ก็เป็นโรงสีเก่า
เอ้า เป็นโรงสีเก่าเหรอ
สีเก่าแต่นี่ว่า
เขารื้อยังมาเลยนะ
ยังไม่รื้อแต่นี่ว่าเจ้าของเขาขายต่อไปแล้ว
เพราะตอน พระอาจารย์บวชเขายังสีอยู่ไหม
ตอนผมอยู่ไม่ได้สีแล้ว
ไม่ได้สีแล้วพระอาจารย์มาบวช
ครับเลิกผม
พระอาจารย์มาบวชตอนนี้
มาอยู่ ปี37ตอนนั้นเขาก็เลิกกิจการไปแล้ว
พระอาจารย์เป็นคนกรุงเทพนะครับ มาทำบุญทำไปทำมาบวชเป็นเจ้าวาดซะเลย ใช่ไหมครับพระอาจารย์
ใช่ใช่
พระอาจารย์ทำไมถึงบวชมาถึงขนาดนี้
ทำไมถึงบวช คือเราพอเรามาอยู่ได้มาสัมผัสกับชีวิตของคนในชุมชน
คือ ครับ
นะก็ความเป็นกันเอง
ครับ
แล้วก็บรรยากาศ
ครับ
รู้สึกว่ามันน่าอยู่
ครับ
มันน่าอยู่ได้มาเรียนรู้มาศึกษาวิถีชีวิตของความเป็นพระ
ครับ
ศึกษาวิถีชีวิตของการอยู่ร่วมกันในสังคม
ล้างใส่หมวกไม่รู้
ก็ทำให้เราเกิดความ ซาบซึ้งว่าไงนะซาบซึ้ง
ครับ
แล้วเราก็มีความรักในถิ่นเกิดหรือบ้านเกิด
ครับ
ซึ่งเราเกิดมา ในเพศของพระ
ครับ
ก็เรียกว่าเราเกิดใหม่แล้ว
เกิดใหม่
เราก็มาสร้าง อะไรที่มันเป็นคุณงามความดีให้มันเกิดขึ้นกับสังคมเพราะว่าพระก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกัน
ครับ คือทุกอย่างในสังคมเป็นหน้าที่ของทุกคน
ทุกคน
เขาไม่ได้บอกว่าพระไม่ทำไม่ได้ <laughs> ผิดศีลไหมครับพระอาจารย์
ไม่ผิดนะ
ไม่ทำนะจะถูกผิดศีลมากกว่า <laughs> คือถ้าชาวบ้านอดเนี่ยพระนี่ตายเลย
ตาย
<laughs> พระนี่ คือต้องทำให้ชาวบ้านมีกินก่อนพระถึงมีใช้
ใช่ใช่ ใช่ต้องอยู่ร่วมกันในสังคม
ต้องอยู่ร่วมกันในสังคม
ผ่านแมคโครไปเรื่อยๆจะมี
นี่เกือบถึงแล้วเกือบถึงปลายทางแล้ว
เกือบถึงไปทางหลวงพี่พระอาจารย์เรานั่งอย่างนี้ค่าหัวเท่าไหร่
คนละ20 บาท
เฮ้ย คนละ20 บาท
20 บาท
เอาค่ามันพอเหรอครับอาจารย์
ก็ได้ค่าน้ำมันค่าคนขับบ้าง
ครับ
ก็พอแล้ว
ให้ประชาชนได้มาเที่ยวอย่างสุขใจ
ครับ เราก็อาจจะอาศัยเป็นแพ็กเกจบางทีเรามาอาจจะเพิ่มในอนาคตเรามีท่องเที่ยวมีนั่งแพเก็บหัวละ200 บาท
อ่า
มีไอติมมีข้าวห่อใบบัวมีน้ำ
อ่า
เสร็จแล้วมาถ่ายรูปเช็คอินตรงจุดเนี้ยที่เราจะทำเป็นแลนด์มาร์ค
อ่า
แล้วก็มีชมบ้านที่ถ่ายหนังเรื่องแม่เบี้ย
โอ้ยโอ้ยต้องเอาคนท่าขูดมะพร้าวที่นี่
แล้วเดี๋ยวจะหานางแบบมาขูดมะพร้าว พอเราขึ้นตรงท่าเทียบเรือเทียบแพเนี่ยขึ้นตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็เดินข้ามสะพานไม้แล้วจะมีรถนำเที่ยวรถโบราณพาเที่ยวไปไหว้พระในตลาดในตัวเมืองอีก
ไป
เราจะทำเป็นแพ็กเกจ200 บาท
พระเกียรติ2 บาท
นี่คือแผนในอนาคต
คือ ต้องคิดไว้ก่อน
คิดไว้ก่อน
ทำไม่ได้ทำได้ไม่ได้คิดไว้ก่อน
เนี่ยตอนนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากชลประทาน ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีประสานมาให้เอารถแบคโฮมาลอก
ครับ
ขุดตรงนี้เดี๋ยวจะสร้างแพเป็นโดมเป็นจุดแลนด์มาร์คใหญ่ๆไว้ถ่ายรูปเนี่ย
ก่อนถึง
แต่ตรงนี้จะทำเป็นเวทีใหญ่ตรงนี้เลย
ครับ
ก็จะทำเป็นพื้นไม้ไผ่
ครับ
เป็นเวทีเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อ
เราจะทำเป็นโดมใหญ่ๆเหมือนเป็นจุดแลนด์มาร์คคนมาจะต้องมาลงแพต้องทำกิจกรรม อันนี้ฝั่งนู้นเป็นของตำบลธงชัย
นะครับ
เสร็จแล้วก็จะเดินเลาะริมคลองนี่เลย ไปข้ามสะพานไม้เก่า
ไม่ทีแรก
มีสะพานไม้เก่าอยู่
ทีแรกไป
อ๋อ
ข้ามสะพานไม้ลงไปเสร็จปุ๊บก็จะมีสวนมะพร้าว
หลวง พระอาจารย์ ถ้าคนเยอะๆสะพานไม่พังเหรอ
มีโครงการซ่อมแซมของทางจังหวัด
ขายไปแล้ว
ทำงบมาซ่อมแซมให้
สะพานนี้อายุเกือบ100เหมือนกันนะครับ
มีหลัก
เกินร้อยแล้ว
เกิน100เหรอ
ครับเกินร้อยเนี่ยพอลงแพเดินลงสะพานนี้ปุ๊บ มีสวนมะพร้าว มีบึงบัว ไปทานมะพร้าวสดๆจากต้นเลย
โอ้บ้านนี่ก็อยู่กับน้ำอย่างนี้เลยเหรอ
อยู่กับน้ำเนี่ยอยู่กับน้ำ นี่บ้านของคน ขับเรือเนี่ย
ยากที่ว่า
อยู่กับน้ำอย่างนี้เลย
บ้านติดน้ำ
นี่น้ำขึ้นน้ำขึ้น
พระอาจารย์น้ำท่วมที่นี่ตลอดไหมปีละครั้งไหม
มีที่แต่ว่ามันมีถนนกั้น
ไม่เนี่ยเป็นช่วงจังหวะถ้าไม่ฝนไม่ชุกบ้างพายุไม่เข้าก็ไม่ท่วม ธรรมดาแพพอมาถึงตรงนี้ก็จะมีซุ้มมีขายของพวกขนม
เราประสานกับทางเจ้าของบ้านเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่า
เราให้เจ้าของบ้านทำงาน
นั่นแหละ
คือของขนมเนี่ยมาจากทางวัด
แม่บ้านมา
อ่า
มาตั้งไว้ให้เขาขาย
อ๋อ
เขาจะได้มีรายได้อีกทีหนึ่ง
ค้างเขาก็
นี่คือแนวคิดของพระอาจารย์
แล้วก็ตรงสะพานเนี่ยจะมีป้ายมา
พระอาจารย์จะไหวเหรอเนี่ยเครื่องขนาดนี้
ของชาวบ้านก็ขายของได้ คือทำเอาให้ส่งเสริมการขายให้เขา
เป็นแผนการส่งเสริมการขายให้ชาวบ้านที่มาขาย
ให้ชาวบ้านอีกที
ให้เขาขายได้เยอะขึ้นอีกหน่อย
ให้ขายได้
ในขณะที่คนมาเที่ยวก็จ่ายน้อย
จ่ายน้อยใช่
จ่ายน้อย
เพราะเราเอาของส่วนมากจะเป็นของที่ราคาต้นทุนทั้งนั้น
ครับ แพนี้พระอาจารย์ลงทุนเท่าไหร่ตัวนี้
แพนี้ประมาณ 40,000 เป็นแพที่ทำใหม่ แล้วก็มีความแข็งแรงสามารถบรรทุกได้35คน
ครับ
35คนครับ
ทดลองแล้ว
ทดลองแล้ว35คน
โอเคถ้าหัวละ20 ก็เที่ยวละ700
20 บาท 700แต่บางที35คนก็ไม่ได้ว่าคนละ20นะบางทีเขาก็เหมา300
แต่
400
เหมาได้
น่าเหมาได้เป็นคณะมาแล้วก็เราก็รับนะ
ไม่ใช่20 บาท35มาคณะของพ่อ300 400ตามศรัทธายังได้เลย
ไป บางคนมา10คน
ครับ
10คนมี200ได้ไหม
ปิดเลยปิดเลย
ดู ร้อนแล้ว
อ้าวปิดประทุนปิดประทุน
นะตอนนี้อากาศร้อนเราจะเข้าโหมดปิดประทุนนะครับ
ตังครับเดี๋ยวไปให้แล้วลูก
เดี๋ยว เราจะดูความงามของบ้านที่ถ่ายหนังเรื่องแม่เบี้ยหันกล้องไปดูเลย ในอดีตในบ้านหลังนี้เคยถ่ายหลังแม่เบี้ย แต่ที่เพชรบุรีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องแฟนฉัน พระอาจารย์ดูไหม
มันมีหลายเวอร์ชันเมื่อแฟนฉันมันมีเวอร์ชันเดียวหรือหลายเวอร์ชัน
เวอร์ชันสุดท้ายเนี่ยที่ดังโด่งดังเนี่ย
อยู่นี่ร้อนไหมลูก
นี่นะครับปิดแพ นะครับ
เปิดแอร์แล้วลูก
เปิดแอร์เปิดแอร์ไม่ใช่
ขอนี่เถอะที่ว่า
นี่นะครับบ้านที่เคยถ่ายหนังแม่เบี้ยก็ได้ชม พระอาจารย์หน้าแล้งมีเป็นไงบ้างเราจะเที่ยวได้ถึงหน้าไหน
มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงหน้าแล้ง
ประมาณเดือนไหน
ประมาณเดือนต้นปลายมกราต้นกุมภามันจะมีมันเป็นแล้งแห้งบางทีอาจจะล่องแพไม่ได้เราก็เลยเปลี่ยนแผนเป็นแผนการเดินทางทางรถที่ว่าไหว้พระ
อ๋อเป็น
จึงทำไว้สองแผน
ทำไว้สองแผน
สองแผน
คือถ้าเป็นฤดูฝน ตั้งแต่ออกเข้ามาตั้งแต่หลังพฤษภา
ตั้งแต่หลังพฤษภาก็จะมีล่องแพได้เราก็จะล่องแพ
ครับ หลังพฤษภาก็มีล่องแพได้นะครับ
ครับ
ลงมา
แล้วยิ่ง
อาจารย์ บ้านนี้เขาถนนถึง
มีเข้าถนนเข้าได้
อ๋อ
ถนนเลาะเข้ามาได้
ที่คลองมันไม่ถูกกระพัฒนาเพราะว่าถนนมันเข้าได้มันมีถนนมีเรียบกับคลองไป
เข้าได้ ครับมีเรื่องของ
มาแบบสบายๆกระโดดเล่นน้ำ
ครับสำหรับคลิปไลฟ์สด แนะนำขนมของหวานของวั
วัดทองนพคุณ
ดทองนพคุณกับพระอาจารย์
พระอาจารย์อ้วนครับ
อ้วน แค่นี้ครับสวัสดีครับ
เจริญพร
เจอไหม